พวกนั้นก็ลุมล้อมเขาเอาเขาก็ชอบอยู่แล้วไง
อืม
อืม
แล้วไม่เคยได้พวงมาลัยได้มาลัยด้วย
เออ
ของมาลัยเลยคืนนี้บอกเขาก็หันมาถามหนูว่าเอ๊ะเขาพี่ไปหรือเปล่า
อืม ยอมที่จะขาเป๋ขาเดี้ยง
คือ คือคือกะไม่เจ็บไงเพราะข้างล่างแอร์แบ็กเยอะ
อ่า
ทีนี้แอร์แบ็กไม่ทำงานสักลูกหนึ่งเลยอ่ะ
แอร์แบ็กไม่ทำงานเลย ลงลงไปแอร์แบ็กออก
แอร์แบ็กกระจายก่อน
อ๋อ เอาฟังคุณลิซ่าพูดถึงคุณฟิลิปเยอะเลยเยอะโอ้โห
ค่ะ ฟังคุณฟิลิปบ้างส
ยาวมากๆเลยอันนี้ต้องฟังฝั่งนี้มาพูดถึงฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ิฟังบ้างฟังบ้าง ค่ะ
ผมว่าฝั่งนี้ไม่น้อยไปกว่ากันหรอก
เอ่อมีเรื่องอะไรต่างๆนานาเต็มที่
ปล่อยไปบ้างเหนื่อยแล้วเอาไปเผาไปเถอะ
อืม
วันนั้นแสดงกันนี่ให้ดู
อะไรอีกอะ
มาแล้วมา
มามาเป็น
คาเฟ่เล่น
อีกแล้ว
ช่วงๆมาเป็น
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่
ช่วงๆอ่ามีอะไรให้ดู
นี่ เล่นชุดแผ่นเสียงเปลี่ยนสี
อ๋ออ่ะที่เห็นนี่ก็จะมีแผ่นเสียงสีดำสีเหลือง
มันจะมีซอง อ่า ใช่พี่ชายก็จะถือสีดำส่งมาให้ผมผมก็จะใส่ไปในซอง
ค่ะ อืม อืม
แล้วดึงออกมาก็จะเป็นสีอื่น
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
อ่าลีลาเขาที่บอกก็เต้นอย่างนี้นะ โอ้โหแล้วเต้น
อ่าชุดแผ่นเสียง
แล้ว
ชุดนี้นะ
เป็นสีนี่แหละ
ก็เออแล้วที่แผ่นเสียงแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมเขา
ชุดชุดนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
สะบัดอย่างเงี้ยพับพับพับลมมันจะตีพับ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 
อ่าพับพับ
ผมอยู่ฝั่งนี้
อ่า
ส่งแผ่นเสียงให้อ่าสีดำใส่ไปกลายเป็นสีเหลืองปั๊บ
อ่า อ่า
เฮ้ยผมชักมีกลิ่นเหม็นๆแล้ว
เออ เออแผ่นเสียงเน่าละ เออ
ตอบ นี่นี่
นี่นี่
ผม
ขนาด
นี่นะ
ขนาดในรูปยังเหม็นเลยแล้วน้องนี่
คุณจะบ้าเหรอ คุณจะไม่นี่ลูกเขาถ่ายนานแล้วจะไปเหม็นได้ยังไงล่ะ
เอาดมเอาดมเนี่ยเอาดมเนี่ยดม
ผมว่าลีลาเหรอที่เขาสะบัดเงี้ย
อ๋อไล่ลม
ไล่ล้ม
จริงเหรอ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามก่อนถาม
ดีๆอย่างเงี้ย
จริงป่ะเนี่ย
ไม่จริง อย่าดิพี่ฟิลิปอย่าอำแบบนี้
ก็เรายอมรับตดก็ตด
เออคนเรา
ไม่ได้ตดอย่างเดียวมันตัวนะ
วีรกรรมที่ผมต้อง
เห็นบอกเคยตบแขกก็เคยครับ
โอ้
ตบแขกเลยเหรอคะ
ตบกับแขกนี่มีอยู่ครั้งหนึ่งไปโชว์โชว์ในคาเฟ่
เออ ครับ
การโชว์แต่ครั้งเราจะเปลี่ยนการแสดงพอผมขึ้นปั๊บลิซ่าจะขึ้นมา lip sync ผมก็ลงเปลี่ยนชุดอื่นต่อมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผมขึ้นไปเสร็จปั๊บผมลงลิซ่าก็
ขึ้น
ขึ้น lip sync เขาก็
อืม
lip sync ไปเรื่อยเพลงไหนดังอยู่นั้นเราก็จะ
อืม
lip sync เพลงนั้น
อ่า
ผมก็จะไปอยู่ข้างหลังเตรียมชุดต่อไปใส่ชุดใช่ไหมแม่สนใจเขาอ่ะ
อ๋อรีบใหญ่เลย ค่ะ
อันนี้เขาตีกับแขกผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
อืม
ผมไม่รู้เรื่อง
มัวแต่เปลี่ยนชุดมัวแต่รีบมัวแต่จะเข้าคิวของตัวเอง
อ่านะ เอาตีกับแขกตุ๊บตับตุ๊บตับผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
พี่ไม่ให้ตี
ค่ะ
นะ
ได้ไงล้วงนมเงี้ยจะไม่ให้ตีได้ไงหนูบอกพี่เนี่ยหนูตีกับแขกทำไมพี่ไม่มาช่วยหนู
อ๋อ
อ๋อ
เอาจริงเหรอ
อืม
เอา อะไรเนี่ย
จริงเหรอ
เออแล้วเขาแบบว่าเขาจะมีคนพูดแบบว่าไม่ไม่มีเดือดไม่มีร้อน
เหมือนไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อน
แย่จัง
แทนเราเลยเอออะไรเงี้
เขาจะเอาพวงมาลัยมา
แย่จัง
ย
ให้หนูอย่างนี้ไง
เขาจะเอาพวงมาลัยมาให้
อ่าจะมา
เขาบอกพวกที่เมาเมาอย่างเงี้ยพวงมาลัยมาให้อย่างเงี้ย
อ๋อบอกพอหลอกพอหลอกให้ทราบ
ก้ม
แล้วก็ลวนลาม
ก้มปุ๊บก็ล้วงเลย
ล้วงวับเข้าไปอย่างนี้เลยอ่ะฟองน้ำหลุดเลยอ่ะ
ฟองน้ำหลุดเลยเหรอ
ไอ้ที่โกรธเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ว่าลงไปตรงๆควาน
ไม่
คว้านขึ้นมา
ด้วย
มันดันจับผิดไง
ไปจับผิดอีก
ไปจับผิดดันไปจับฟองน้ำถ้าจับของจริงไม่เป็นไร
โกรธอ่ะรู้หมดเลยความลับอ่ะ
ไม่พี่โอคือ
จับฟองน้ำหลุดติดมือไปเลยอ่ะ
เออติดมือเลย
มัน ไอ้ที่โกรธที่มันซ้อมเอานี่ตีอะเพราะว่าหนูจะฟองน้ำคืน
มันติดฟองน้ำ
วันนี้
มันไม่เท่ากัน
คืนนั้นต้องไปอีกหลายโชว์ใช่ไหม
อ๋อไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวมันไม่เท่ากันเขาซ่อมมาหลายรอบแล้ว
อืม
เออ
จริงๆเราเวลาขึ้นบนเวทีชอบเซ็กซี่นะคุณลิซ่า
อ่าใช่
ชอบเซ็กซี่ภาพพจน์เขาจะเป็นอย่างนั้น
แล้ว จริงๆตัวจริงเป็นเซ็กซี่ไหมฮะ
เอิญ
คนละเรื่องเลยลงมานี่เหมือนกับลูกแมว
อ๋อ
แต่พอขึ้นนี่ยังจะนางนางราชสีห์อ่ะ
อืม
อืม
มันผ่องมันผุดไปไปหมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วลีลานี่
อืม
ยอมรับว่าต้องให้เขาเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
อืม
เอางี้
อืม
คำถามเด็ดอยู่คู่กันขึ้นโชว์คู่กันทำงานร่วมกันมานู่นนี่
แปดเลย
อืม
ถามจริงๆ
อืม
ถามอะไร
ยามว่างไปทำอะไรกัน
มุ้ยอันนั้นไม่อยากรู้เอาเอาตรงๆประเด็นเลย
ไม่อยากรู้เอาที่แบบว่าชาวบ้านชาวบ้านเขาอยากรู้คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นแฟนกัน
เขาอยากรู้ เออ
อ๋อเราเราคงต้องเป็นแฟน
อ๋อเป็นสามีภรรยากัน
เราคงต้องเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ต้องคงเป็นแฟนเขาเขาบอกว่าเป็นแฟนกันแน่ๆเลยสองคนเนี้ย
คือส่วนใหญ่เนี่ยนักมายากลเนี่ยจะต้องแบบว่าสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นเป็นผู้ช่วยเนี่ยนักแสดงจะต้องจับผู้ช่วยทำภรรยาให้หมด
อืม เออ
เพื่อที่
อืม
พี่ได้ โง่ ก็สมควรทำ คงถึงคราวใช้กรรม เจ้าทำใครเขาไว้อย่าได้ทรนง